ชีวิต 14 ปีมีลูก 6 ขวบนะฮะเนาะอยู่ด้วยกันมาอย่างมีความสุขแต่พอมีเพื่อนเข้ามาในบ้านนะฮะนี่แหละเพื่อนกินเพื่อนกันเพื่อนกันเอาผัวไปกินฟังแล้วก็เจ็บใจเด้พี่น้องคะเรื่องนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของเรื่องเนาะที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะ ฝรั่งอ่ะพอมันไปหลงคนอื่นมันก็หลอกเมียสารพัดต่างๆนานามาอ่านกันดูนะคะจากบ้านคุณชัยเนาะ อาศัยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ 14 ปีมีลูกกับสามี 1 คนอายุ 6 ขวบเท่านั้นชีวิตครอบครัวเราครั้งหนึ่งเราเคยมีความสุขใช่ถ้าไม่มีใครแทรกแซงมันย่อมมีความสุขนะคะกับครอบครัวพ่อแม่ลูกเนาะอย่างเรียบง่ายและอบอุ่นดิฉันทำงานพาร์ทไทม์นะคะ45-50 ก็คือครึ่งเวลาเนาะ ทำความสะอาดบ้านคนแก่เพราะอยากช่วยเหลือตัวเองไม่อยากพึ่งสามีทั้งหมดรายได้ที่ได้มาก็เอาไปซื้อของใช้ในบ้านซื้ออาหารช่วยแบ่งปันภาระสามีและส่งให้แม่ที่เมืองไทยนี่คือความคิดดีมากๆเพราะหวังจะช่วยเหลือสามีนะคะ แต่วันหนึ่งทุกอย่าง พังทลายหมดแล้ว สามีของดิฉันเปลี่ยนไปเขาโกหกหลอกลวงและที่เจ็บที่สุดก็คือเขาไปมีสัมพันธ์กับเพื่อนสนิทของดิฉันเองผู้หญิงคนนี้เคยมานั่งกินข้าวมาคุยมาเล่นกับลูกดิฉันแทบทุกอาทิตย์ไกลเป็นคนที่แย่งสามีไปต่อหน้าต่อตานะคะโอ้ยจี๊ดถึงใจดิฉันจับได้ จากการที่เขาบอกว่าจะไปทำงานที่ประเทศไทย3 อาทิตย์แต่เมื่อสอบถามไปที่บริษัทจริงๆกลับไม่มีการส่งตัวใดๆทั้งสิ้นเขาโกหกนะไปเที่ยวกับสาว3 อาทิตย์ที่เมืองไทยนะ เนาะ จากนั้นเขายังอ้างว่าต้องไปเที่ยวประเทศสเปนอีก1 อาทิตย์แต่เมื่อโทรสอบถามเพื่อนร่วมงานก็ได้คำตอบว่าเขาพักร้อนไม่ได้ไปทำงานนะคะตอนนั้นใจดิฉันสั่นไปหมดมือเย็นน้ำตาไหลไม่หยุดเพราะคนที่ดิฉันไว้ใจที่สุดกลับโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าดิฉันพยายามนั่งคุยด้วยดีถามตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้นเขายอมรับเองว่าผู้หญิงคนนั้นเพื่อนเธอ อุ้ยเพื่อนรักของเธอดิฉัน คือแฟนใหม่ของเขา ไม่มีคำไหนอธิบายความรู้สึกตอนนั้น ได้เลยค่ะมันเจ็บปวดทั้งโกรธทั้งช็อก และเหมือนโลกทั้งใบนะถล่มลงตรงหน้าดิฉันร้องไห้ทั้งคืนมองหน้าลูกแล้วใจจะขาดลูกถามว่าแม่ทำไมพ่อไม่กลับบ้านพ่อไปไหนฉันก็ได้แต่ตอบว่าพ่อไปทำงานเดี๋ยวก็กลับมาทั้งที่ความจริงคือพ่อไปอยู่กับผู้หญิงอีกคนนะคะโอ้ไปอยู่กับเพื่อนเลวพี่น้องคะเขาบอกว่าจะยัง ส่งเสียให้เหมือนเดิมและจะมารับลูกไปวันเสาร์อาทิตย์แต่จะไปอยู่กับแฟนใหม่ดิฉันไม่รู้ว่าเรา คนเราจะทำร้ายกันได้ถึงขนาดนี้ทั้งๆที่เคยกินข้าวโต๊ะเดียวกันหัวเราะด้วยกันและเรียกกันว่าเพื่อน เพื่อนเลวนะดิฉันถือใบอนุญาตพำนักนะคะ พิสเมนซี ลูกมีสัญชาติไทยสวิตตอนนี้อยู่ใน สภาพเหมือนคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างแท้จริงดิฉันไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนไม่รู้ว่าควรฟ้องหย่าหรือรอไปก่อนเพราะอยากให้ลูก ไม่อยากให้ลูกต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้ดิฉันจึงขอความเมตตาจากคุณชัยทีมงาน นะคะคุณชัยเนาะช่วยแนะนำนะคะว่าควรทำอย่างไร ไม่ให้ดิฉันและลูกต้องเสียเปรียบทางกฎหมายในสวิตเซอร์แลนด์และควรดำเนินเรื่องใดบ้าง หากต้องการสิทธิ์ของแม่และลูก อย่างถูกต้องดิฉันเขียนจดหมายฉบับมานี้มาด้วยน้ำตาหัวใจของแม่คนหนึ่งที่พังเพราะความทรยศของสามีและเพื่อนสนิท ขอความกรุณานะช่วยเหลือชี้ทางให้คำแนะนำด้วยนะคะนี่คือความรู้สึกขอความช่วยเหลือเนาะเจ็บปวดในหัวใจนะคะหัวอกคนเป็นแม่อะมาเอาความรู้เกี่ยวกับกฎหมายนะคะบ้านคุณชัยแนะนำยังไงละสาวๆทุกคนก็ลองพินิจพิจารณาฟังเนาะมันจะมีประโยชน์แก่เราคำว่ามีลูกเล็กหรือว่าลูกติดหรือว่าลูกที่อยู่ร่วมกันก็ตามผู้ชายถ้ามันไปหลงรักผู้หญิงใหม่แล้ว เขาเรียกว่าผีเน่าลงผุผู้หญิงก็ร้ายผู้ชายก็เลวยั่วกันไปยั่วกันมาจนไม่นึกถึงคำว่าเพื่อนหรือเมียหรือแม่ของลูกนะคะมันมีอยู่จริงนะคนประเภทนี้เพราะยายจ๋าก็ไม่เคยบอกนะคะว่าฝรั่งดีกันทุกคนแล้วแต่บุญวาสนามันอาจจะเคยดีกับเราแต่ภาพรอบข้าง หรือว่าเพื่อนย่างก้าวเข้ามามันยั่วมันยุเนาะมันอยากได้ผัวของเพื่อนโดยที่ไม่คิดถึงคำว่าคุณธรรมคำว่าเพื่อนขอให้กูได้เป็นดีมีอยู่มากมายนะคะ มาฟังในความรู้เนาะ ทางบริษัทก็ขอ เนาะหลังจากพิจารณาข้อมูลทั้งหมดแล้วบริษัทแนะนำเอเจนซี่อย่าทำเรื่องหย่าร้างเด็ดขาดเพราะถ้าคุณหย่าตอนนี้คุณจะเสียสิทธิ์ หลายๆอย่างที่เป็นของคุณโดยตรงสิ่งที่คุณจะได้ ถ้าไม่หย่านะคะคุณจะได้สิทธิ์ในส่วนแบ่งบำนาญ ต้องดูตรวจเช็คอายุสามีและตัวเองคำว่าบำนาญเนี่ยเราจะทนได้นานขนาดไหนนะคะเนาะ กฎหมายสวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่วันที่แต่งงานจนถึงวันศาลหย่าร้างออกคำสั่งซึ่งหมายความว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับครึ่งหนึ่งของบำนาญนะคะของเขาทุกเดือน เงินส่วนนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของภรรยาไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกหรือทำงานน้อยแค่ไหนนะ 2. ทรัพย์สินทุกอย่างที่หามาระหว่างแต่งงานถือว่าเป็นสินสมรสไม่ว่าจะเป็นบ้านรถสินเงินฝากประกันชีวิตหรือทรัพย์สินอื่นๆสามีคุณไม่มีสิทธิ์ยกให้ใครนะคะหรือโอนให้คนใหม่ได้โดย พระการเพราะคุณคือภรรยาตามกฎหมายทุกอย่างยังอยู่ในชื่อร่วมคุณมีสิทธิ์ครึ่งหนึ่งเสมอ 3. หากในอนาคตสามีเสียชีวิตคุณจะได้สิทธิ์ เป็นภรรยา นะคะแม่ม่ายทันทีและจะได้รับเงินบำนาญแม่ม่ายรวมถึงสิทธิ์อื่นๆที่ตามมาโดยอัตโนมัตินะคะ ทางเรามีทนายฟรีช่วยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์และเมืองที่อยู่นะอยู่3คนทีมเราก็จะติดต่อสอบถามให้ทันทีดำเนินการแทนเราจะดำเนินการเรื่องค่าเลี้ยงดูบุตรและค่าเลี้ยงดูภรรยาให้สามีของคุณต้องรับผิดชอบจ่ายครบทุกเดือนหลังค่าบ้านทั้งค่าบ้านและค่ากินค่าประกันนะคะบ้านที่คุณอาศัยอยู่คุณมีสิทธิ์อยู่ต่อได้แน่นอนเพราะเป็นที่พักของครอบครัวและเป็นสิทธิ์ของลูกที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะทีมทนายของเราจะส่งจดหมายอย่างเป็นทางการถึงสามีของคุณเพื่อขอเอกสาร รายละเอียดประกันและข้อมูลทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อ ใช้เป็นหลักฐานยืนยันของคุณสิ่งที่อยากให้คุณทำต่อไปนี้ 1. อย่าทำเรื่องหย่าทำตามที่เราบอกทุกข้อจะดีที่สุดสำหรับคุณในระยะยาวเพราะเมื่อคุณยังมีเป็นภรรยาตามกฎหมายคุณจะมีสิทธิ์ในทุกบาททุกสตางค์ที่เขามี 2. คุณสามารถทำงานทำความสะอาดบ้านได้แต่ไม่ควรทำมากเกินไปเมื่อมีสัญญาณทางราชทางการได้ขอเงินสดจากเจ้าของบ้านโดยตรงไม่ต้องผ่านเอกสารเพราะถ้าสามีคุณรู้ว่าคุณมีรายได้ พอเลี้ยงตัวเองได้เขาก็จะใช้ข้ออ้างกับศาลไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูภรรยาอีกต่อไป 3. อย่าพึ่งถึง พูดถึงเรื่องหย่าไม่ต้องขอไม่ต้องพูดถึงปล่อยให้เวลาพิสูจน์ไปเองเพราะเมื่อเขาเลือกไปอยู่กับผู้หญิงใหม่วันหนึ่งเขาต้องเผชิญ กับ ผลทางกฎหมายเองข้อแนะนำจากใจตอนนี้สิ่งที่คุณควรทำคือดูแลลูกและดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแต่งหน้าแต่งตาให้สวยใส่เสื้อผ้าทำให้คุณรู้สึกมั่นใจยิ้มให้กับตัวเองทุกวันอย่าให้คนพวกนั้นเห็นว่าคุณพังเพราะคุณยังมีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีและยังมีทางรอดเต็มมือ ลูกของคุณมีสิทธิ์ได้พบพ่อได้ตามกฎหมายคุณสามารถดำเนินเองได้ว่าให้มาทุกอาทิตย์หรือเฉพาะบางวันแต่ต้องมีข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรชี้ชื่อทั้งสองฝ่ายซึ่งทางเราจะช่วยจัดการให้สรุปอย่า อย่าลาออกจากสิทธิ์ของตัวเอง อย่าให้เขาใช้กฎหมายมาหักคุณ ถ้าคุณเชื่อในสิ่งที่บริษัทแนะนำทำตาม ขั้นตอนทุกอย่างเรารับรองว่าคุณได้ทั้งค่าเลี้ยงดู ค่าบ้าน ค่าประกัน ค่าลูก และส่วนแบ่งเงินบำนาญ ของสามี 50% ทุกเดือน รวมถึงสิทธิ์ในทรัพย์สินทั้งหมดที่หามาด้วยกัน ตั้งแต่วันแต่งงาน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะบริษัทคุณชัยอยู่ข้างคุณเสมอ เราจะสู้ให้คุณจนกว่าคุณและลูกจะยืนได้อย่างมั่นคงเนาะอันนี้ก็เป็นความรู้นะคะในหัวใจนะ ผู้ชายเนี่ยถ้ามันไม่มีใจเนาะมาย้อนคิด1สามีอายุเท่าไหร่2อายุเราเท่าไหร่3สมบัติเขามีอะไรบ้าง อันนี้เราก็ต้องเช็คก่อนนะ4ถ้าเขาไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องเข้มแข็งแหละเพื่อหลักการเพื่อที่จะรักษากายใจจนผ่านพ้น แต่ณวันข้างหน้าก็ค่อยว่ากันนี่คือคำแนะนำดีๆในทางหน่วยกฎหมายของคุณชัยนะคะทุกคน เนาะพินิจพิจารณาคำว่าบ้านหลายๆคนเนี่ยผัวเมียเนี่ยทะเลาะกันไล่เมียไล่ลูกออกจากบ้านนะเอาจริงๆเราไม่จำเป็นต้องออกถ้าเราเป็นแม่ของลูกของเขาเพราะบ้านพ่อก็คือบ้านลูกนะฮะถ้าเขาไม่ทำร้ายจนรุนแรงแต่ถ้าเขาทำร้ายรุนแรงก็แจ้งตำรวจได้เนาะ มีหลักฐานก่อนที่เราจะก้าวมันก็จะเป็นสิ่งดีสำหรับตัวเราเพื่อที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้เป็นคำแนะนำดีๆกับความรู้กับ เมียฝรั่งในต่างแดนกับเกิดปัญหาชีวิต ของกับผัวนะคะและเรามีลูกร่วมกันเนาะคำว่านอกใจหรือหมดใจ หันมายากแต่เราก็ต้องมาเช็คผลประโยชน์เราที่เราควรได้ควรดีควรมีแบบไม่เสียเปรียบ อันนี้จริงเกิดเป็นหญิงอย่าหยุดสวยไม่ว่าอยู่ในสภาพไหนอย่าให้เขาเหยียบเราอย่าให้เขาเอ่ยได้ว่าอ๋อก็เพราะปล่อยตัวเองโทรมไงเขาก็เลยไปหาของสวยๆงามๆข้างนอกนะไม่ว่าอายุเท่าไหร่เรื่องการดูแลตัวเองสำคัญนะจ๊ะสาวๆอย่าลืมข้อนี้ฝากไว้ให้คิดนะจ๊ะ เราสวยเราสดใสเรามองกระจกแล้วสดชื่นมันก็เป็นความมั่นใจของตัวเราและมันก็เป็นสีสันให้สามีได้ชื่นตาชื่นใจเด้พี่น้อง นะ